อ่าเอาโจทย์ส่งมาให้ครูเดี๋ยวครูจะแชร์ให้ครับ อ่าการบ้านคณิตอะไรนะบอกก่อนเร็ว ต้องทำอะไร
น่าจะ จดลงในสมุดใช่ไหมอ่ะ
คณิตศาสตร์ให้ทำอะไรครับ <coughs>
ใช่จดลงในสมุด
จดลงในสมุดเฉยๆเหรอ
ใช่ค่ะ ตอบด้วย
อ่าจดลงในสมุดเดี๋ยว นัดส่งมาให้ครูละ
ส่งไวจัง หนูเลี้ยงปลาทองไว้ข้างหลังด้วยครู
ครูผมส่งไปให้ครูแล้ว
มันมีตา มีปากพร้อมเลยอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวครูจะแชร์ที่ครูพิมพ์ เอ่อ
ผมส่งไปให้ครูแล้วอ่ะ
เป็นการบ้านนะครับเออเห็นแล้ว
ผมส่งไปให้ครูแล้ว
ครับผมอ่าใครยังไม่เสร็จนะครับนักเรียนช่วย เขียนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นคาฮูทนะครับ
ครับเขาเขาให้ทำอะไรเหรอครับ
อ่านี่ไงคณิตศาสตร์การบ้านคณิตศาสตร์โอ้โห ครูพูดจน
ครูเขาจะผมทำเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแน่ใจอันนี้เสร็จยังเนี่ยสี่ห้าข้อเนี่ย
ผมขอดูข้อหกหน่อยครับ
มีทั้งหมดหกข้อนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อหก
ครูครับผมครบหัวข้อแล้วครับ
ทำด้วยทำด้วยเขามันเป็นแบบฝึกหัดทำเสร็จหรือยังเขียนคำตอบหรือยัง
คำตอบเหรอครับ
อืมเขียนคำตอบด้วยสิ
กำลังทำค่ะ
เขาถามว่าเนี่ยข้อหนึ่งถ้าขณะนี้เวลาเก้าโมงสิบห้านาที อีกกี่นาทีจะเป็นเวลาสิบนาฬิกา อ่าเราก็บวกไป ดูเอานาฬิกาขึ้นมาดูก็ได้เอานาฬิกาข้อมือข้อเอ้ย <laughs> นาฬิกาข้อมือนาฬิกาข้อมือไม่มีนะนาฬิกาข้อมือมาดูหรือไม่ก็นาฬิกาที่บ้านเราอะนะครับนับ
ครูครับผมดูโจทย์
เข็มนาฬิกา
ข้อ
ถ้าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเลขหนึ่งก็คือห้านาทีใช่ไหมเข็มยาว เลขสิบสองถึงเลขหนึ่งคือห้านาที แล้วถ้าเลขหนึ่งถึงเลขสองเข็มยาวเลขหนึ่งถึงเลขสองก็คือสิบนาทีใช่ไหม เลขละห้านาทีนะครับ
ใช่
อ่าลองคิดดู ข้อหนึ่งถามว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยเก้าโมงสิบห้านาทีอีกกี่นาทีจะถึงสิบโมง เราก็บวกเพิ่มไป กี่นาทีล่ะ
สี่สิบห้านาที
เออ สี่สิบห้านาทีก็เขียนคำตอบลงไป ถ้าจะเอาง่ายๆนะนักเรียนอ่าใช้วิธีการ บวกลบเอาก็ได้หรือว่าจะใช้วิธีการนับเข็มนาฬิกาก็ได้
หกสิบลบ สิบห้า
ใช่ หกสิบลบสิบห้า ปึ๊บเรียบร้อย
หกสิบนาที
สี่สิบห้านาที ข้อหนึ่งต่อสี่สิบห้านาที อ่าข้อสองใกล้ๆจะสี่โมงแล้วใช่ไหมก็คือใกล้ๆจะสี่โมงเย็น ก็คือ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
สามสิบนาที
เข็มยาวชี้เลขอะไรสี่สิบห้านาทีเนี่ย
เก้าครับ
อ่าชี้เลขเก้าถูกต้องนะครับถ้าถึงสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือของครึ่งนึงเลยเลขเก้าไปเลขอะไร เลขสามของเข็มยาวใช่ไหม
ศิวกรอย่าพิมพ์มันบังหน้าจอ
สามสิบนาทีครู
อ่าก็ฉะนั้น อีกกี่นาทีจะถึงสิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
สามสิบนาทีครับ
เออสามสิบนาทีต้อง
สามสิบนาที
โอเคทำไปครับ guideline ให้แค่นี้แหละ ลองทำเองดู
ข้อสองตอบสามสิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกแสบตามากเลยอ่ะครู มองคอมทุกวันปวดตาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ทำไมอ่ะครูโทรศัพท์หนูเหมือนแบบว่า
แสบตาเหมือนกันครับ
เหมือนแสงจ้าๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมืดไปเองอ่ะครู
อ๋อเราไปพักหน้าจอครับ เราไปตั้งเวลาหน้าจอไงครับถ้าเกิดเราตั้งเวลาหน้าจอนานอ่ะมันก็จะไม่มืด
หรอ
แต่ถ้าเรานั่งตั้งเวลาหน้าจอให้มันดับเร็วๆแป๊บเดียวค้างไว้แป๊บเดียวไม่ได้ทำอะไรมันก็ดับแล้ว
แต่มันไม่ได้ดับแบบว่าดำปีอะ
แบตจะหมดหรือเปล่า
มันแบบ
มันแบบ
ไม่ใช่ครู มันแบบว่ามันจะเหมือนแบบว่า เขาเรียกไงมันจะแบบว่า มันจะแบบออกดำๆมืดๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้มืดเหมือนแบตหมดอะครู
แอปเปิดโหมดประหยัดพลังงานหรือเปล่า
อยู่หลังมันจะสว่างสว่างอยู่อะครู
เออใช่เปิดโหมดประหยัดพลังงานเปล่า
ครูครูปรับแสงสิ
ไม่ได้เปิดนะครู
เออปรับแสงโทรศัพท์สิครับ หนูปรับแสงโทรศัพท์น้อยเปล่า
กดตัว เอ ตรงปรับแต่งหรือเปล่า
คุณครูปรับ
ทำให้เรามองไม่เห็นหน้าจอครูว่าเป็นครูชอบปรับแสงน้อยๆอย่าปรับแสงเยอะนะปรับแสงเยอะทำให้ทำให้ตาเรามี
ไม่น้อยนะครู ไม่ใช่หนูหนู หนูมองเห็นหน้าจอครู
เขาบอกห้ามหลีแสงครับ
อันตราย เออนะครับหรี่แสงเยอะๆก็อันตรายเอากลางๆพอนะครับ
กลางๆมันต้องเป็นแบบไหนอะคะ
แล้วพอมันมืดปั๊บแล้วมัน
กลางๆ
ก็อยู่
กลาง
ก็แป๊บหนึ่งมันก็หายไป
ตรงกลาง
เออก็เลื่อนขีดให้มันตรงกลางนะเหมือนระดับเสียงอะ
ก็อยู่ตรงกลางไง
<laughs>
ผมเปิดโหมดถนอมสาย
คอมปรับได้ไหมไม่รู้
ครับ
น่าจะปรับได้แหละแต่ว่าเอาอย่างนี้แหละ
ผมเปิด
ดีแหละ
ถนอมสายตาตลอดเวลา
หนูว่าตรงกลางมันมืดไป
มิวสิกปิดไหม
ทำไมอ่ะ
ครูไปจัดการเสียวกรให้นะพี่ไม่หยุดเลยวัน
ไหนครับ
ครูต้องให้นี่เลยครับครูต้องติ
ครูไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โห
ค่ะถ้าครูเข้ามาแล้ว
ยาวเลย สงสัยไปก๊อปเข้ามาแล้วก็วางแน่ๆเลยเนี่ย
เขาไม่มีทางทำเองหรอกครับ
เอา ไม่เอานะครับไม่ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะ
เขาไปก๊อปคนมา
เพราะว่าเพื่อนที่เขาเล่นโทรศัพท์อะมันจะมองไม่เห็น
ผมทำเอง
นะครับ
บัง
เพื่อนโทรที่เพื่อนที่เขาเล่นโทรศัพท์อ่ะมันจะบังนะครับ
ปิดเลยอ่ะครู
เวลาเราแชทขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าจะเขียน
ยาว
ถ้าจะเขียนน่ะ เขียนแค่นิดเดียวพอไม่
บังทางหน้า
สักพักหนึ่งก็ส่ง
ต้องเขียนยาว
จอเลย
มารัวๆเลยค่ะ
เออ ไม่ต้องเขียนยาวนะครับ อ่า เสร็จทั้งหกข้อไหมเดี๋ยวครูจะเลื่อนไปข้อที่หกให้
ไปข้อที่หกเลยครู
ยังไม่เสร็จเลยครูเพิ่งถึงข้อที่สามเอง
อ่าอ่าอ่า
ขอหน้านี้อีกสิบนาที
อ่าให้เวลาสิบนาที
ไปดูในรูปก็ได้
ไบเบิลอยู่ไหนไบเบิล
อะหยัง
เน่เน่พูดดีๆครับ พูดดีๆครับ
อะไรครับ
นึกว่านึกว่าออกไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียงไบเบิลเลย
นั่งเงียบๆนั่งเขียนงานเงียบๆปกติไบเบิลจะแบบเปิดไมค์ตลอดเวลา
วันนี้เขายังไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงไบ ไบเบิลเลยครับ
ทำไมใบเบิลพูดยากจัง
ดีแล้วครับ <laughs>
จะได้ไม่หนวกหู
ปกติไบเบิลจะเปิดไมค์ตลอดเวลาเลยครับ มิวสิกไม่ใช่เหรอที่เปิดไมค์ตลอดเวลา เองนั่นแหละไบเบิล
อ่า
เองยิ่งกว่ามิวสิก
ก็มีอยู่สามคนที่ชอบเปิดไมค์ก็คือศิวกรเอ่อไบเบิลแล้วก็มิวสิกค่ะ มีแค่สามคนเนี้ยชอบไม่พิมพ์ก็สไม่พิมพ์ก็เปิด
เออเวลาเปิดไมค์อ่ะ ถ้าเปิดไมค์อ่ะ ถ้าเปิดไมค์ต้องมีต้องมีเหตุจำเป็นในการพูดนะ ไม่ใช่แบบเปิดไมค์เพราะ เพราะ
ไม่พูดเขาก็
เปิดมา
นี่
พิมพ์ครับ
เขาทำ เอ เอสเอ็มอาร์
ตอนนี้สิริทิพย์ก็เปิดไมค์อยู่ครับแต่แค่เขาไม่พูดเขาทำตัว
ลมให้เพื่อนค่ะ
เอ เอสเอ็ม
เงียบๆ
อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ เข้ามา
เอ เอส เอ็ม อาร์ ลมเป่าค่ะ เขาเป่าก็เป่าไป แล้วก็หนวกหูเพื่อน
เฮ้ยเป่าแบบนี้ไม่ดีนะ ครูจะดีดออกจากห้องนะครับ ถ้าเกิดเป่าอันเนี้ยมันทำให้เพื่อนตกใจ
มันแสบหูครูใส่หูฟังอ่ะ
เป่าเป็น เอ เอสเอ็มอาร์ เลยอ่ะครู
นี่นี่ถ้าเกิดบางคนที่เขาตั้งใจฟังครูอยู่อะแล้วอยู่ๆได้ยินเสียงเป่าลมอะมันตกใจนะ
ไม่ใช่แค่ เอ เอสเอ็มอาร์เพราะมิวสิก
ใช่ครูมันก็จะเหมือนแบบหูมันจะอื้อไปเลยอ่ะครู
สะดุ้งเลยนะ
บางคนหัวใจวาย
เออ
หนูเป็นอย่างนั้น
ด้วยครับ
ตอบคำถามครูมิวสิกก็จะเปิดไมค์ค้างไว้ไม่ยอมปิดค่ะ
หูหนูจะอื้อเลย ถ้าได้ยินเสียงตี๊ดตี๊ดดังแบบเนี้ย
เนี่ยแบบเพื่อนเงียบ
หูหนูจะอื้อไป
แล้วก็กรก็ชอบเปิด
กันกริบหมดเลยใช่
ทันที
ไมค์
ไหม แล้วอยู่ๆเราทำเสียงลมพุ่ม สะดุ้งเลย
ครูคะมิวสิกเขาชอบเป่าไมค์ค่ะ
สะดุ้งแล้ว แล้วถ้าหนูเป็นแบบนั้นนะคะครู หูหนูจะอื้อไปเลยอ่ะหูอื้อไปประมาณห้าสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีอะครู
<laughs>
อื้อนานมากอ่ะ
โอเค
แต่เหมือนว่ายน้ำสระว่ายน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครู เวลาน้ำเข้าหูอ่ะ เป็นชั่วโมงอ่ะครู
อืม
ไม่รู้ทำไม บางทีก็ข้ามวันนะครู
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำหนึ่งแล้วเองจดเสร็จหรือยังเนี่ย
ยัง ข้อสามแล้วกำลังจะข้อสี่
ก็มัวแต่พูดไงมันถึงไม่เสร็จ
เมื่อกี้นี้ก็อยู่ข้อสามไม่ใช่หรอ
งั้นไม่พูดแล้ว
เขียนเร็วๆเผื่อครูให้เล่นเกม
อ่าวันนี้เรียนลูกเสือกับครูเทพนะครับ กับครูแป๋วนะครับ แสบตาไฟข้างหน้าครูมากเลยว่ะ
โอ้ผมปวดคอมากเลยครู เมื่อกี้ผมนั่งอย่างเงี้ยวาดรูปอะ
ไฟ
ครูคะครูก็ครูครูก็ใส่แว่นกรองแสงเหมือนครูเทพค่ะ
โทรศัพท์หนูมีโหมด เออถนอมสายตา
นักเรียนต้องอย่านั่ง อย่านั่งเป็นชั่วโมงนั้นเรียนต้องยืดเส้นยืดสายบ้างนะ
เนี่ยค่ะ นิ้วหนูมีสี่นิ้ว
นิ้วหนูมีสี่นิ้ว
เอ้ย สี่นิ้วจริงๆด้วย
ครูคะทำกระดกลิ้นสามชั้นได้ไหมคะ
แล้วจะทำให้ดูทำไม
ใบเตยก็ทำได้
ทำการบ้านเสร็จยัง การบ้านเสร็จยัง อย่าลืมทำใบงานด้วยนะครับ ใบงานอย่าค้างเยอะนะ ใบงานเรามีเป็นสิบชุดเลย
ตอน
เหลืออีกสองสามชุดครู
เออ นะครับ ถ้าเกิดเราไปเร่งทำวันสุดท้ายเราจะเหนื่อยนะ
ครูเนี่ยค่ะ นิ้วหนูมีสี่นิ้ว
พวกไอประดิษฐ์อะไรอย่างนี้หนูจะไว้วันเกือบวันสุดท้ายค่ะ
เออ อย่าลืมนะครับเอ้ยครูยังไม่เห็นคลิปป
แต่ว่าไอ้พวกเขียน
สี่ แต่ทักคนหนึ่งที่ส่งมา
คลิปแบบแบบไหน
คลิปวิชา
จะส่งวิชาดนตรีไม่ให้ครู
หนูเพิ่งไปรับมาค่ะ
คลิปวิชาดนตรีกับคลิปวิชาสังคม
วาดรูปของครูอ่ะไม่ต้องระบายสีใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ได้เขียนว่าให้ระบายสีด้วยอ่ะ
อันไหนครับ
วาดรูปของครูอ่ะมันไม่ได้เขียนว่าให้
อ๋อ ถ้าระบายก็ระบายด้วยได้คะแนนพิเศษนะครับ
ครูชัดครับขอดูข้อโจทย์เอ้ย
ต้องระบายด้วยเหรอฮะ
ดูโจทย์ข้อที่หกหน่อยครับ
อ่า เดี๋ยวครูเปลี่ยนแล้วนะครับ ไปข้อที่อื่นละ อ่ะข้อที่ห้ากับหก
เนี่ยค่ะครูหนูมีเก้านิ้ว
ข้อหกตอบอะไรแล้วทุกคน เราไม่ได้จะถามนะ
เขาบอกว่าถ้าขณะนี้สิบโมงครึ่งอีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีจะเป็นเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกี่ชั่วโมงอ่ะนับไปสิบโมงใช่ไหมสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็
หกชั่วโมง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั่วโมงก็เอาเลข
สิบห้านาที
อ่าปกป้องตอบแล้วสี่สิบห้าลบสามสิบใช่ป่ะเออนะก็ได้เลขนั้นแหละนะครับก็ได้อีกเท่าไหร่นะหกชั่วหกชั่วโมงสิบห้านาทีถึงจะเป็นเวลาสิบหกโมงสี่สิบห้านาที
ข้อห้าหนูแบบชอบงงๆตรงนี้
ข้อห้าง่ายมากโอ้โห
ง่ายอ่ะครู
ตรงไหนอ่ะ
เออข้อห้าง่ายมากเลย
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
ยี่สิบนาฬิกาก็สองทุ่มไง
ตอบหกชั่วโมงสิบห้านาทีใช่ไหมครับ
หนึ่งชั่วโมงสามสิบ
เออใช่ข้อห้าตอบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อีกหนึ่งชั่วโมง
อ่ะครูถามตอนนี้แล้วกันครูถามตอนนี้ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งอีกกี่นาทีหมดเวลา
เอ่อ
อีกครึ่งชั่วโมงหมดเวลา
อีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลา
ยี่สิบเจ็ดนาที
อ่าอีกสามสิบนาที
สงสัยว่านี่ไม่ได้เล่นคาหูแล้วแหละ
อ่าเดี๋ยวรอก่อนดิ
เล่นของครูพิมพ์
ยังจะเล่นอีกเหรอก็เล่นของครูพิมพ์ไปแล้วอ่ะยังจะเล่นอีก
<laughs> ไม่เบื่อกันนะ
หน่อยครู
ผมไม่เบื่อครับ
ติดเล่นค่ะ
แป๊บนึงได้ไหมคะครูตอนท้ายหนูยังไม่เสร็จตอนท้ายกี่นาฬิกา
เพื่อนไม่เบื่อแต่หนูนี่
อ่าดูข้อห้าข้อหกไปก่อนเดี๋ยวก็ย้อนนะครับเพื่อนจะดูข้อห้าข้อหกก่อนให้เวลาทำเยอะแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ่ามีการบ้านอื่นเปล่า
ไม่มี
ถ้างั้นก็เอาใบงานขึ้นมาทำก่อนใบงานที่ไม่เสร็จ
ยังไม่ถึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวก็น่าจะถึงสัปดาห์นั้นแหละใบเตยไม่ต้องรีบส่งก็ได้นะเพราะว่ามันถึงช้านะครับอาจจะช้ากว่าเพื่อนไม่เป็นไรส่งช้าได้เลทตามวันที่ส่งอ่ะสัปดาห์หนึ่งสมมุติหนูได้วันนี้ใช่ไหมก็อาจจะส่งถึงโรงเรียนอาจจะถึงวันจันทร์อังคารก็ได้ไม่จำเป็นเรื่องสิบแปดสิบเก้าเดี๋ยวครูรับไว้เองนะครับ
ข้อห้าตอบแล้วนะครู
ข้อห้าสองทุ่มอีกกี่ชั่วโมงจะถึงสามทุ่มครึ่ง
หนึ่งชั่วโมง
เออหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่
ครึ่ง
กี่นาที
สามสิบ
เออหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เรื่องเวลานี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
หนูรู้สึกว่าวันนี้หนูปวดขากว่าปกติ
ปรับเสียตั้งหก
ถ้าเราไม่รู้ไม่ทราบเวลาเราก็จะ เราจะสายนะครับ เราจะไม่รู้ว่าการนัดหมายการวางแผนอะไรเราก็จะพลาดหมด
เนี่ยค่ะครู นิ้วหนูมีเก้านิ้วค่ะ
<laughs> อ่านะครับ ทำไมถึงต้องเรียนเวลา เพราะว่ามนุษย์เราต้องวางแผนการใช้ชีวิตนะครับ ต้องมีการวางแผน ต้องมีการเตรียม ต้องมีการ เอ่อ ดูอนาคตอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงต้องเรียนเรื่องเวลา เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้พร้อมเพรียงกัน จะได้ไม่ต้อง เอ่อ มาสตาร์ท มาต้องมา set up ใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องวางแผนนะครับ จะได้รวดเร็ว ถ้าใครที่เป็นคนตรงต่อเวลามากๆเลย อย่างเช่น ครูยังไม่ทันเปิดห้องเลย ครูตื่นสายวันนี้เห็นไหมวันนี้ครูตื่นสาย ครูเปิดเปิดห้อง
ผมป้าผมบอกให้เข้าได้แล้ว ผมก็เข้าไปให้ป้า
ครูเปิดห้องแปดโมงยี่สิบ
ใช่ใช่
วันนี้ครูตื่นสายนะครับ ครูลืมนั่นแหละ ครูลืม เพราะว่าครูเพิ่งจะกินข้าว
ก็คือผมเข้าก่อนครูอ่ะ แต่แบบมันมันเข้าไม่ได้เพราะครูยังไม่รับผมไงเพราะว่าครูตื่นสาย
อ่านะครับ อันนี้เป็นคนตรงต่อเวลา แล้วก็
จะเก็บเอาไว้ทีหลัง
อ่า ครูเพิ่มนิดนึงนะ ใครที่มาไม่ทันนะ หลังเก้าโมงเป็นต้นไป คุณครูจะไม่อยู่นะ นักเรียน คุณครูจะไม่อยู่รับนักเรียนเข้าห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลานักเรียนต้องทำให้เหมือนกับอยู่โรงเรียนนะ ตื่น
เรื่องนี้ครูพูดเป็นพันรอบแล้วนะ
เจ็ดโมง เออพูดเป็นร้อยรอบแล้วครับ
วันนี้หนูตื่นเจ็ดโมง
<laughs> พูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ใช่ไหม
วันนี้หนูตื่นเจ็ดโมง เจ็ดโมงเป๊ะเลยครู
อ่า ครูพูดทุกวันแหละนะครับ จนกว่านักเรียนจะเข้าแบบ เอ่อ มาโรงเรียนปกติอะ ยังมีบางคนมาหลังเก้าโมงเลย เมื่อวานน่ะเพียบเลยนะครับ เมื่อวานเพียบเลย
วันนี้ตอนเช้ามาตั้งเจ็ดสิบคนเนี่ยครูเจ็ดสิบคน
เมื่อกี้เน็ตหนูตก
ใช่เหรอ วันนี้เจ็ดสิบคนเลยเหรอ
ใช่ครูใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เขาน่าจะมารอเล่นเกมครูพิมพ์
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าอ่ะเพราะ
เหรอมั้ง
อ้าวเหรอ
ครูพิมพ์บอกว่าจะเล่นเกมตอนเช้าเขาก็เลยมาตรึกันเลยครู
พิมพ์บอกว่า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบคนได้
คนที่เคยไม่เคยเข้าก็มาครับ
ค่าหูดค่าหูด
อ่า วันนี้มีสุประสินเข้ามาเรียนด้วย ครูเห็นอยู่
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาจะเสร็จแล้วข้อหกจะเสร็จแล้วแป๊บนึง
ใช่ครับเก็ตเก็ตเก็ต
แต่หนูต้องการคำตอบข้อสี่
เอ้า คิดดิคิด
เองก็คิดเองนี่ง่ายจะตาย
คิด รู้สึก เอ่อ สลินทิพย์จะให้ครูทำ ครูทำโจทย์ทุกครั้งเลยนะ เวลามีการบ้านคณิตศาสตร์
เย็ด
เขาน่าจะไม่เก่ง
ใช่เหรอ
เกตเปิดกล้องแล้ว
คณิตศาสตร์ครับ
<laughs> ทุกครั้งเลยครูสังเกต
เฉพาะการหารหนูไม่ชอบเลยเกลียดที่สุด
เออ เราต้องฝึกฝนนะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเก่งเองนักเรียน
ตอนแรกอะผมหารได้แล้วครู แต่ตอนนี้ลืมแล้ว ว่าหารยังไง
อ่านักเรียนครับครูขอเปลี่ยนไปข้อหนึ่งของสามใหม่นะ
ลืมไปหมดแล้ว
เพราะว่าเพื่อนยังไม่เสร็จนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะครู
อ้าว อะไรของเองเนี่ย
สามหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูบอกว่าหนูยังไม่เสร็จแต่ว่าเกือบจะเสร็จแล้ว
เร็วๆเร็ว
ครูคะเมื่อกี้เน็ตหนูหลุด
ๆเน็ตหลุดอ่ะ ใช้เน็ตใช้เน็ตบ้านหรือเน็ตใช้ Wi-Fi หรือใช้เน็ตตัวเองครับ
บ้านหนูไม่ค่อยมีสัญญาณค่ะ
อ๋อ ก็อยู่บ้านภาคเหนือมันภูเขาเยอะไง สัญญาณก็เลยเข้าถึงยาก
หนูหนูจะหลุดทุกวันเลยครู แต่วันนี้ไม่เคยหลุดเลยแต่ว่าทุกวันอ่ะหลุดตลอด
ต่างจังหวัดอะ ต่างจังหวัด
วันละสองสามครั้ง
ระวังเรื่องของค่าโทรศัพท์ที่แพงนะครับ นักเรียนอย่าลืมปิดเวลาเลิกใช้แล้ว
หนูไม่เคยปิดเลย เพราะว่าหนูใช้
ถ้า
Wi-Fi แม่
ถ้าใช้รายเดือนนี่คือจุกเลยนะ พ่อแม่จุกเลยนะ ค่า ค่าพอเวลาเขามาเก็บ ค่าเน็ตน่ะ <laughs>
สองสามร้อยอะครู
เออ ไม่ถึงสองสามร้อยอ่ะ เดือนของครูอะครับ เดือนละเจ็ดร้อย
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบอะไร
เดือนละเจ็ดร้อย
ใช่ครับ Wi-Fi บ้านครูเดือนละเจ็ดร้อย
ทำไมมันแพงอย่างนั้นนะครู
แต่เน็ต เน็ตแค่นิดเดียวเอง เน็ตไม่เร็วเลยของครูอะ
เน็ตเราเร็วมาก
ทำไมครูไม่ต่อ Wi-Fi อะ
ก็ใช้ Wi-Fi นี่แหละครับ ว่า Wi-Fi เดือนละเจ็ดร้อย
เสี่ยวมี่
แต่ครูว่าเห็นใจนักเรียนที่ไม่ เอ่อ ต้อง ต้องเติมเงินอินเทอร์เน็ตทุกวันเพื่อมาเรียนนะ มันลำบากใช่ป่ะ เพราะว่าบ้านเรามันไม่มี Wi-Fi
ของผมก็คือ ถ้าถ้าบ้านผมอะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะผมดูทีวีไม่ได้ครู
ใช้ Wi-Fi บ้านผมมีตัวกระจาย Wi-Fi แล้วครับ
คือถ้าบ้านผมอะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะ
ข้อหนึ่งตอบอะไรโอ้โห ข้อหนึ่งตอบอะไร
ยังจะเอาอีกเหรอ
ข้อหนึ่งตอบอะไร ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาถามว่าเก้าโมงสิบห้าอีกกี่นาทีจะเป็นเวลา
สี่สิบห้า
โอ้โห
สิบโมง สี่สิบห้านาทีไง
ขออนุญาตส่งให้ครูแป๊บค่ะ
สี่สิบห้านาที เอา เอา เอายังอ่ะครูให้
ครูหนูส่งคลิปไปแล้ว
ครูบอกเลยบ้านผมอะถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตอะผมดูทีวีไม่ได้ เพราะทีวีผมใช้กล่องกล่องไอ้นั่นอะอะไรนะ
กล่อง
กล่องที่
สัญญาณดาวเทียมเหรอ
ดูทีวี
ไม่ใช่ครูของผมเป็นกล่อง
ของกระจาย
กล่องที่
เอ ไอเอส
Wi-Fi ของกระจาย Wi-Fi
มันสามารถดู YouTube ได้สามารถทำอะไรได้คล้ายๆ iPad เลย
อ๋อ อ๋อกล่อง
ใช่
กล่อง Android ใช่ไหม
ใช่ครูผมของผมเป็นกล่อง เอ ไอ เอส
ที่มันสามารถเข้า YouTube เองผ่านทีวีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ๋ออันนั้น
ใช่ครู
ใช่ของเราก็เข้าได้
เข้าดูหนังได้ Google ได้อะทุกอย่างหนูก็เหมือนกัน
ครู ไอเข้า YouTube อ่ะมันมัน เข้า YouTube อ่ะมันจะติดอยู่กับทีวีครับ
หนูใช้เอ ไอ เอ
แต่ว่า
อืม
ไอพวก Netflix อ่ะมันจะมากับกล่องแต่ YouTube พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดอยู่กับทีวีอยู่แล้วครับ
ใช่
แล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อ
แบบ
บางทีก็ต้องใช้ Wi-Fi
ครูคะวันนี้บ้านหนูแดดไม่ออกเลยค่ะ
ข้างบนด้วย
อ่า บ้านใครฝนตกบ้างทั้งวันเลย
บ้านผมฝนไม่ตกแดดจ้าเลยครู
บ้านหนูฝน ฝน ฝนหนูตก
ร้อนมากเลยครับ
แดดออกเลยค่ะ พร้อมตากผ้า
โอ้โห ฝนหนู
<laughs>
ฝนหนูตกปล่อยๆค่ะครูทั้ง
บ้านบ้านหนูยังไม่ตกเลย
เกือบทั้งวันแล้วก็แดดไม่ออกทั้งวันเลยค่ะ
ฟ้าอากาศคะนอง
อ่า ฝนตกก็ต้องระวังเรื่องของ เอ่อ หวัด แล้วก็พวก เอ
กบ่ค่ะ
อ พวกสัตว์แมลงอะไรพวกเนี้ยนะครับ เขาจะหนีน้ำ ไปที่แห้ง
ครูวันนี้มีเกมให้เล่นไหมครับ
อ่า เพื่อนเสร็จหรือยัง
น้อง น้องจีน่าเขาเขาเขาหาเจอกันตอนเมื่อวานบ่ายโมง
อืม
หาเจอพักเที่ยงเสร็จแล้วก็น้องจีน่าก็หาเจอ
ตอนนี้เขารู้กันตั้งแต่เที่ยงแล้วจ้ะ
อ่า ไปข้อที่หนึ่งสองสามต่อสี่
ตอนที่เห็นในรูปที่เขาลงเฟซน้องจีน่าเพลีย
ปิดไมค์หน่อยปิดไมค์
ออฟซ่าปิดไมค์ น้ำหนึ่งปิดไมค์
กรุณาอ่านข้อความของหนูค่ะ